ครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น FIFA สิบหก FIFA สิบหก Ultimate Team กันนะฮะ โอเคฮะ เข้าไปเลยฮะ ก็ทีมกระจอกฮะ ถ้ากระจอกก็อย่าว่ากันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสองแมตช์นะฮะ เบาเสียงหน่อย
E A Sports. It's in the
กดไปเลยฮะ connection ใช่ไหม connecting connect อะไรสักอย่าง ทันนะ โอเคมาแล้วมีอะไรให้เปิดไหม เฮ้ยอันนี้การ์ดไอ้นี่นะฮะ เป็นการ์ดเกี่ยวกับเปลี่ยนตำแหน่งฮะ พุท อาร์ ดับเบิลยู ก็เป็น อาร์ เอ็ม ก็ได้นะฮะ อย่าง แอล ดับเบิลยู บี เป็น L แอล บี นะฮะ ฮะ ซี เอฟ เป็น ซี เอ เอ็ม อะไรเงี้ย กดไว้ฮะ มีสองอันเลยฮะ กี่อันวะ ฟิลเดอร์ โอ้ไม่ใช่เว้ยมอง C อะไรสักอย่าง แอล ดับเบิลยู บี ฮะ ซี เอ็ม เป็น ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม เป็น ซี เอฟ โอเค เก็บดิ เนี่ย Ultimate Team นะฮะ เล่นทัวร์นาเมนต์กันนะฮะ อันนี้ผมยังไม่เคยชนะเลยนะฮะ รอบแรกมาก็แพ้ฮะ เนี่ย ราโยวาเลกาโนฮะ ไป แข่งเลย ไป เสิร์ฟนะฮะ แมนยู เวียงคู่ฮะแข่งที่บ้าน ใครก็ไม่รู้นะฮะแอนฟิลด์ฮะ สนามลิเวอร์พูลก็สนามผม สนามผมนี่แหละครับ โอเค ชักช้า อาร์ วี เอ็ม ราโยวาเลกาโน อาร์ แล้ว เอ็ม มาจากไหนครับ ก็งงนะ กระตุกแน่ๆฮะ เริ่มแล้วครับ ก็ผมขอตัดกันนะฮะ แป๊บนึงฮะ โอเค กลับมาแล้วนะฮะ รีซูมแมตช์ มาเป็นสองแมตช์ฮะ ตกมากๆฮะ นี่ฮะ เอาฮะ อืม โอเคครับ พลาดฮะ สุดเรียบร้อยอะโอ้โหโหนอนมันตัวเลย ผมนี่ชอบเสียงฮะ มาแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บ ตบ เอ้าชิบหายไม่โดนฮะมีช่องโล่งมา มาครับทีมโฮ ทีมโฮเวิร์ดนะ ทีมโฮเวิร์ดยังโชว์เหนียวได้อยู่ฮะ มาครับ หักได้ เชี่ย ลงหา ครับไม่ใช่หมันผมนี่ได้ตลอด โหมาแล้ว เอ้ยผมจะจ่ายดีวะ ไม่ดี จะเซฟซ้ำกระโดดมง จักรยานอากาศเข้ามือ โอ้โห น่าน่าจะไม่กระตุกนะ ผมย้ายที่มาถ่ายทำแล้วนะไม่ใช่ถ่ายทำถ่ายคลิปแล้วนะ ปิดเสียงฮะ เสียงเพลงนะ นี่แล้วมันแบบ แตะ แตะไปแล้ว มันจอกมากผม งานเขาพูดดิ สไลด์ อ่า สไลด์ไม่โดน สไลด์มาแล้ว ได้เปิดแน่ โหเข้ามือทีมโฮเวิร์ดเลย โอเค เนี่ยผมเป็น กระจอกโดนแย่งอีกแล้ว ข้างหลังเจอทีเด็ดผมแน่ฮะ กระตุกฮะ กระตุกมากๆฮะ ถ้ามันไม่กระตุกผมมีสิทธิ์ชนะนะครับ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน นี่คือข้ออ้างของคนกระจอกฮะ ข้ออ้างง่ายๆฮะ มันกระตุก แต่ถ้ามันกระตุกก็ข้ออ้างก็ไม่มีฮะ ทำไมฮะเฮ้ย อะไรวะ ครึ่งแรก เดี๋ยวจะเปลี่ยนนักเตะมาฮะ ครึ่งหลังฮะ นี่ครับเจมี่วาร์ดี้ฮะ เฮนโคนี่ฮะ ไม่ได้ซื้อนะซื้อที่หัวตัวเดียวฮะ โอเค มาร์เกดี้อะไรเนี่ย เรียบร้อยอะ วิวเชีย โอ้เขาสองคนเลยเว้ย ได้เรียบร้อยวิวเชีย โอ้โดนแซง เรียบร้อยโคก เข้าหัวมัน มันโคกมา นึกว่ากรรมการตัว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  นี่ตัดได้แล้ว โอ้เลยเหรอ ถึงกับดึงอ่ะ คิดดูดิเล่นแรงแค่ไหนอ่ะ ยิงแม่งเลย เอาเอาจะโทษ โทษ อะไรอะ พุงเหรอ อะไรวะ ใครโดนไม่เรื่องวะ ใครโดนไม่เรื่องวะฟังแล้วหรือฟังมา แจ็คพี่เชียร์ทำไมโดนไม่เรื่องวะ อ๋อกรรมการเป้าแล้วยังไอ้นี่อยู่ โอ้พี่เชียร์นิดเดียวไม่เป็นไรยิงฟรีคิกไม่เก่งก็ ชนะฮะ มา มิโกะ ชื่อแม่งอย่างกับการ์ตูน ไปครับตัวนี้วันที่มันดีมาก กระตุก มากๆเลย เดี๋ยวก็โดนนะผมอะเชื่อไหม วินท่าดีใจประจำตัวรอให้มันหายกระตุกก่อน โอ้โหชนเตะฮะ มา โดนตัดอีกแล้วอะ เกมนี้สมจริงมากฮะ อย่างจังหวะเมื่อกี้นี้ฮะที่ ผมได้ฟาวล์แจ็ควิเชียร์ยังเล่นเล่นเล่นอยู่ฮะแจ็ควิเชียร์ฝั่งผมยังเล่นอยู่อะแจ็ควิเชียร์ก็ โดนใบเหลืองฮะโอ้โห ดีฮะดีระบบทำดี แต่ในคอม ทำดีกว่าฮะ ในคอมมันจะไม่ค่อยกระตุกฮะเล่น มาชู โอ้ โดนหลอกเลยอะ บับ เต็มเต็มค่า ซึบเต็มเต็มค่า ไปจิมมี่บอดี้เร็วกว่า เร็วกว่าอยู่แล้วครับ ปึ๊บ ฟึบ มากระชัก มามา เร็วกว่า วาดี้ อุ้ย โหวาดี้ มองไม่เห็นบอล หัวไอ้นี่บัง เปิดยาว มาแล้วยังได้อยู่ได้อยู่แล้ว ได้มาจิมมี่บอดี้ บอดี้ยิงเรียบร้อยครับดูท่าดีใจประจำตัว เลื่อนตรงนี้ลงอะบับเลื่อนตรงสีแดงลงอะมันจะเป็นงี้ฮะ ท่าดีใจประจำตัวดูภาพช้าภาพช้า มาเจมี่บอดี้แล้ว ไม่พลาดดิ ลูกนี้เข้าซ้ายข้างไม่ถนัดแต่ว่ายังยิงดีเนี่ย ไม่เคยชนะเลยฮะ ชนะนัดนี้นัดแรกนะเนี่ยสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ ทัวร์นาเมนต์แบบ ทัวร์นาเมนต์อันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยยัง หวังว่าชนะไม่ได้ เฮ้ยอย่าเพิ่งหวังว่าชนะได้ ดักก่อนลูกนี้ ชึบสไลด์วัดพาด โอเค มาแล้วเรามีเกมส่วนฮะ โอ้โห โดนบอลโดนบอล อยู่เชียร์ลุกลุกเออ stop แล้วก็จากนั้นก็ เคลียร์ เอาเจ็บ เปลี่ยนออกหรอกขี้เกียจ เฮ้ย แป๊กครับแป๊กแป๊ก ดูดู ออฟไซด์ก็แล้ว มีคนเจ็บ ของผมนะ นี่ผมเล่นของลีกสเปนฮะ ไม่เพลงเงียบอะแต่เพลงมันก็ รำคาญฮะเอ้า เออ ส่ง ถ้ามันกระตุกอะจะรำคาญแต่ถ้ามันไม่กระตุกอะมันจะไม่รำคาญ โอ้โห โหด คลิปนี้ผมจะทำแค่นัดเดียวฮะ คลิปต่อไปผมจะทำอีกนัดหนึ่งฮะ อุ้ยจิโร่ เคลียร์ จากนั้นก็เคลียร์ เดี๋ยวทิ้งออกหมดไหม ไม่หมดเว้ย ไม่หมดเรียบร้อยครับชนะไปได้นะด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ เช็ดเหงื่อฮะเช็ดเหงื่อ ดูฮะดูฮะนี่ตบมือฮะ จะมีตอนแปดสิบนาทีพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ถ้าตดนะฮะเสียงขาย มันคืออะไรฮะลีอะไรเนี่ย ดอนเฮ้ย ไม่เอาเว้ย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ จากนั้นก็กดอะไรรู้ไหมฮะกด subscribe นะครับ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ